โอ้เพื่อนๆลองมาดูนะคะมะเขือเทศมะเขือเทศลูกใหญ่มากๆเลย ถุงละ10 บาทเพื่อนๆ
เด้งๆอยากเออนี่นี่นี่
10 บาทลองมาดู นี่ดูลูกของเขาลองดูนะคะมะเขือเทศ
ผม
มะเขือเทศถุงละ10 บาทเพื่อนๆ โอ้โหสุดยอดเลย ทำอาหารได้ทำส้มตำได้นะคะทำส้มตำได้เดี๋ยวมาดู นี่นะคะเพื่อนๆลองมาดูนะคะถุงละ10 บาท ดูว่าเยอะขนาดไหนเนี่ยแบบนี้เลย
ปุ้ยเอาขนม
ถุงละ10 บาท จ้าถุงละ10 บาท มะเขือเทศบ้านเราเพื่อนๆลองมาดูนะคะ มะเขือเทศนะโอ้โห ไหนนี่อีกเพื่อนๆไหนนี่อีกนะ ถุงละ10 บาทสุดยอดเลยอะ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะดูมะเขือเทศกันโอ้โห ถ้าใครสนใจนะคะมาที่บ้านเราได้เลย สนใจมาที่บ้านเจ๊สีออนบ้านของสำราญนะคะเพื่อนๆบ้านของสำราญมาดูนะคะ ถุงละ10 บาท ลูกใหญ่จริงๆเพื่อนๆลูกใหญ่จริงๆ เป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศมะเขือเทศบ้านเรา มะเขือเทศบ้านเรามะเขือเทศปลอดสารพิษ โอ้โหนี่ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆถุงไว้เรียบร้อยแล้วถุงละ10 บาทเองนะคะ ใครสนใจมาที่บ้านเจ๊สีออน บ้านเจ๊สีออนบ้านคลองสำราญเด้อบ้านคลองสำราญนะคะ ถุงละ10 บาทเดี๋ยววันนี้จะซื้อไว้สักถุงนึงวันนี้ สุดยอดเลยสุดยอดเลยเพื่อนๆลองมาดู นะคะมะเขือเทศนี่ใส่แกงส้มก็ได้นะเพื่อนๆใส่แกงส้มใส่ผัดแกงเลียงโหดูลูกเขา นี่ดูลูกดูลูกให้ดูลูกนี่โอ้โหนี่ดูมือเนี่ย ดูลูกเขาอย่างแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆถุงละ10 บาท ถุงละ10 บาทนะคะเพื่อนๆนะคะนะ ทำส้มตำเดี๋ยววันนี้จะทำส้มตำแล้ววันนี้ใส่มะเขือเทศเยอะๆหน่อยเพื่อนๆใส่มะเขือเทศเยอะๆใส่แกง มะรุมแกงมะรุมก็ได้ใส่ทอดไข่ก็ได้นะใส่ยำ อู้ยำเดี๋ยววันนี้น่าจะยำปลาหมึก ยำปลาหมึกยำหมูยอได้ทั้งนั้นเลย ยำปลาหมึกยำหมูยอนะคะเพื่อนๆโอ้มะเขือเทศมะเขือเทศ มาแล้วบ้านเราบ้านเรา มะเขือเทศลูกใหญ่ลูกสวยจริงๆ ไม่แพงและปลอดสารพิษด้วยเพื่อนๆปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษนะคะปลอดสารพิษด้วยนะลองมาดู ปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆนะใครสนใจมาได้เลยจ้ามาได้เลยที่ บ้านเจ๊สีออนบ้านเจ๊สีออนนะคะมะเขือเทศเนาะถุงละ10 บาท ถุงละ10 บาทจริงๆไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะของบ้านเราเนี่ยไม่ได้แพงนะถ้าเราอยู่ในเมือง อยู่แถวในเมืองเนี่ยมันไม่ได้นะเพื่อนๆถุงละ10 บาทแบบนี้ไม่ได้เลย นะคะนี่ก็น่าจะประมาณ50 บาทเนี่ย บ้านเราอะไรก็ถูกอย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ อะไรก็ถูกนะอะไรก็ขายได้ แต่ก็ต้องราคาก็ต้องราคาแบบบ้านๆเนาะถ้าราคาแพงก็ขายไม่ออกอีกเพื่อนๆนี่สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆเพื่อนๆลองดู นี่ มะเขือเทศบ้านเรามะเขือเทศบ้านเรา มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศบ้านเราลูกสวยๆมาแล้วมาแล้วเต็มเลยเต็มตะกร้าเลยเพื่อนๆเต็มตะกร้าเลย เต็มตะกร้าเลยประมาณนี้เลย ใครสนใจมาได้เลยสนใจมาได้เลยราคาย่อมเยาราคาถูกๆนะคะ แต่ขอบอกว่าลูกใหญ่จริงๆ